ดูกันนะครับว่าในทางเทคนิคเนี่ยนะครับหุ้นไทยเองเนี่ยมีโอกาสที่จะผ่าน
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดหรือเปล่า
อ่าครับ
นะครับเดี๋ยวจะไปสอบถามจากคุณอภิวัฒน์ ทวีศิริเวทย์นักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ Liberator จำกัดสวัสดีครับคุณบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับมาดูดูแล้วทางเทคนิคนี่ ดัชนี SET นี่น่าน่าจะผ่าน หนึ่งพันสี่ร้อย จุดหรือว่าจะลงอีกหรือเปล่าครับ
คือถ้าระยะสั้นนะครับคือต้องบอกว่ามันเป็นสัญญาณการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วก็จะเห็นได้ว่ารอบบ่ายเนี่ยตอนบ่ายสองเนี่ยมีแรงเทขายลงมาแล้ว แต่ว่าล่าสุดเลยนะครับตอนสี่โมงเนี่ยครับ
อืม ครับ
คือมีแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับคือดันให้ดัชนีเนี่ยเอ่อปิดเอ่อเคลื่อนไหวที่ระดับ
อืม
หนึ่งสามเก้าศูนย์ นะครับ ก็รักษาทรงได้ดีในรอบสั้นนะครับมีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวขึ้นในในรอบสั้น
อืม
มีโอกาสที่ได้เห็นการ ปรับตัวขึ้นมาเพื่อทดสอบแนวต้านรอบนี้คือบริเวณ หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด นะครับเป็นด่านไฮเดิม แล้วก็ เอ่อแนวต้านสำคัญนะครับที่บริเวณ หนึ่งสี่สองศูนย์ นะครับ คือต้องไล่กันไล่ภาพกันก่อน ต้องต้องบอกว่า เอ่อระยะสั้นเนี่ยต้องต้องบอกว่าตัว SET Index เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็เป็นลักษณะที่ว่าการปรับตัวขึ้นมาในรอบสั้นนะครับ ก็เอ่อเป็นส่วนรอบหลักเนี่ยนะครับ รอบหลักเนี่ยต้องบอกว่ายังเป็นลักษณะที่ว่า เอ่อเด้งในทิศทางเชิงลบ คือมันยังคงเป็น sideway down อยู่นะครับ
อืม ครับ
ก็เอ่อมีโอกาสที่ได้เห็นการ ผมมองว่าขึ้นรอบนี้ไม่น่าผ่านแนวต้าน หนึ่งสี่สองศูนย์ นะครับ ระยะสั้นเนี่ย
อืมครับ
อืม
อาจจะมีการยืนพันสี่ได้บ้าง แต่ว่ารอบหลักเนี่ย
อืม
หนึ่งสี่สองศูนย์ อาจจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นด่านแนวต้านสำคัญนะครับ
อืม
ก็ระยะสั้น rebound แต่ว่า rebound มาด้วย upside ที่จำกัดนะครับ
อืม
อืม
ครับแล้วมองแนวรับอะครับถ้าสมมุติว่า SET ไม่ได้ rebound แล้วมีการย่ออย่างเนี้ยครับ
เอ่อแนวรับสำหรับการย่อตัวในรอบนี้นะครับ เราวางไว้ที่ฐาน low เดิม คือรอบใหญ่อยู่ที่ หนึ่งสามหกศูนย์ แล้วก็เอ่อมีโอกาสทำ low ใหม่ที่ หนึ่งสามห้าศูนย์ นะครับสำหรับตัวดัชนี SET Index นะครับ
ครับครับงั้นอ่าโค้ชบาสมีหุ้นตัวไหนที่มาแนะนำให้นักลงทุนในวันนี้ครับผม
ผมเลือกมาสองตัวนะครับวันนี้นะครับสำหรับหุ้นที่โมเมนตัมแข็งแกร่งเนี่ยก็จะเป็นตัว เอ่อ KBank ครับ KBank เนี่ยกลุ่มกลุ่มแบงค์ทั้งกลุ่มเลยเนี่ยผมว่าทิศทางยังคงดูดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยตัว
ครับ
KBank ยังอยู่ในรอบของการ break out นะครับ แล้วก็ยังยืนได้ดีด้วยนะครับ ขึ้นมายืนแถวระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า นะมาเทรดแถวนี้นะครับ ก็เอ่อตามรอบเนี่ยมีโอกาสที่ได้เห็นการขึ้นทำ high ใหม่ของรอบนะครับ มีโอกาสที่ได้เห็นการไปปรับตัวขึ้นต่อเรา มองค่อนข้างไกลนะรอบนี้นะครับ มองค่อนข้างไกล นะครับก็เอ่อแนวต้านรอบนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับเป็นด่านรอทดสอบอยู่นะครับก็
อืมครับ
มีโอกาสที่จะได้เห็นการขึ้นทดสอบระดับดังกล่าวได้ยังมีระยะทางการขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ผมแนะนำว่าเป็นลักษณะการย่อตัวนะครับคือผมแนะนำว่า PR9 นะครับ PR9 เนี่ย
อืม
อืม
แนวโน้มเนี่ยต้องบอกว่าดูดีอยู่แล้วนะครับเป็นเป็นขาขึ้นนะครับก็เอ่อทิศทางการขึ้นเนี่ยรอบนี้ต้องบอกว่าเป็นเชิงบวกแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมันย่อตัวลงมาระยะสั้นนะครับผมมองว่าเป็นจังหวะในการเข้าซื้อที่ดีนะครับมีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวกลับนะครับแนวรับในการตั้งซื้อเนี่ยผมวางไว้ที่ฐานบริเวณ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ยี่สิบห้า บาทเนี่ยเป็นแนวตั้งซื้อเล่นรอบที่ดีมีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวกลับที่ฐานดังกล่าวนะครับย่อมาหน้าซื้อนะครับเป็นการย่อในขาขึ้นนะครับ
ครับผมครับเดี๋ยวอย่างหุ้น
อืมครับ
Big Cap เนี่ยอย่าง Gulf เนี่ยตอนนี้ที่นักลงทุนเข้ามาเล่นกันอยู่ค่อนข้างมากนะครับมูลค่าการซื้อขายก็อยู่ top สิบมาโดยตลอดมีมุมมองอย่างไรบ้างครับในทางเทคนิค
ผมมองกราฟรอบนี้นะครับคือยังเล่นได้นะเป็นตัวที่ทิศทางในภาพโดยรวมเนี่ยคือ
อืม
ถ้าถ้าเอาภาพหลักเนี่ยผมว่ายังยังดูดีอยู่แต่ว่าแค่ระยะสั้นถึงกลางลงมาเนี่ยมันพักตัวปรับฐานลงมาแต่ว่าในทางเทคนิคยังยังคงเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันดังนั้นเนี่ยก็ยังรักษาทรงได้ดีการเล่นของตัว Gulf Energy เนี่ยก็แนะนำว่าให้รอการตีโลใหม่นะครับรอการตีโลใหม่แล้วก็เป็นจังหวะในการเข้าเก็งกำไรนะครับ กราฟเนี่ยทำท่านี้มาตลอดคือตีลงมาปุ๊บเด้งกลับตีลงมาปุ๊บเด้งกลับนะครับแต่ว่าก็ให้เป็นลักษณะการเก็งกำไรระยะสั้นไปก่อนในช่วงนี้นะครับก็ยังเป็นหนึ่งตัวที่เล่นได้นะครับแต่ว่าเน้นย้ำว่าให้เล่นจังหวะราคาย่อตัวครับ
อืม
อืมครับ
ครับครับ
ถามครับแล้วผมขอถาม Advance ด้วยครับผมว่าทิศทางเป็นยังไงครับ
อ่าดีครับไม่ต่างกันนะครับสำหรับแนวโน้มของตัว
อืม
Advance นะครับก็ผมแนะนำว่ายังคงเป็นหนึ่งในหุ้นที่เอ่อมี เล่นเล่นรอบได้เล่นเล่นเด้งได้นะครับแต่ว่าก็เน้นย้ำว่าให้จังหวะย่อตัวนะครับจะเป็นจังหวะในการเข้าเล่นเก็งกำไรนะครับแนวรับสำหรับตัว Advance เนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบนะครับตอนนี้ rebound ขึ้นมาแล้วก็เป็นจังหวะรอขายนะครับแนวต้านรอบนี้ที่สองร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยเก้าสิบหกนะครับก็ทิศทางไหลยังคงเป็นบวกนะครับจริงๆดีดีดีกว่ากราฟด้วยนะถ้า Advance นะครับในในเชิงเทคนิคนะครับ
อื ม
ครับผมครับมีนักทุนถามเกี่ยวกับเรื่องของ
อืมครับ
ที ที บี นะครับดูแนวรับให้หน่อยครับ
เอ่อสำหรับตัว ที ที บี ใช่ไหมครับ
ครับ
ที ที บี เนี่ยดีครับก็เป็นหนึ่งแบงค์ที่เล่นได้นะครับทางเทคนิคเนี่ยเอ่อมันจะเป็นการกลับตัวรูปแบบเอ่อ
อืม
invert head and shoulder นะครับล่าสุดเนี่ย pull back ลงมาเนี่ยก็ไม่หลุดเส้น neckline แถว หนึ่งจุดแปด นะครับก็กำลังฟื้นตัวกลับรอที่จะทดสอบแนวต้าน หนึ่งจุดแปดเจ็ด เพื่อที่จะ break out ขึ้นทำ high ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ทิศทางยังคงดูดีเป็นบวกนะครับมีการที่ได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อรอบนี้ รอบนี้เรามองไปที่ถ้าถ้าวัดรอบจากรูปแบบ เอ่อการกลับตัว Inverse Head Shoulder เนี่ยมันจะวัดเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมยังมองไปต่อ แต่ว่าเช่นเดียวกันก็อยากให้เล่นในจังหวะที่ราคาอ่อนตัวเพื่อเอ่อต้นทุนที่ดีกว่านะครับ
อืม ครับผม
อืมครับ
ครับครับ
ครับมีนักลงทุนถามเข้ามาตัว อ่าตัว โอ อาร์ ครับผม
โอ อาร์ ไม่เอาเลยครับ โอ อาร์ เนี่ยแนวโน้มเนี่ยเป็นขาลง
อืม
ชัดเจนนะครับเป็นเป็นทิศทางขาลงลงมา
อืมครับ
ตั้งแต่นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาแล้วเนี่ยนะครับคือลงมาต่อเนื่อง หลายคนเนี่ยชอบมอง โอ อาร์ ว่าต่ำแล้ว แต่ว่า
อืม
พอถ้านักทุนสังเกตนะครับ คือพฤติกรรมของมันเนี่ยมันจะ ลงไปทำโลใหม่เรื่อยๆเลยนะครับผมมองว่ายังไม่อยากให้สวนนะครับสำหรับตัว โอ อาร์ ยังรอดูการสร้างบอททอม ไปเรื่อยๆอยู่ แนวโน้มเนี่ยเป็นขาลงค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็เอ่อไม่มีท่าทีจะหยุดลงด้วยดังนั้นเนี่ยผมมองว่ายังต้องรอไปก่อนนะครับ รอ เอ่อสัญญาณการกลับตัว รอแท่งเทียนกลับตัว รอแรงซื้อกลับเข้ามาถึงจะค่อยเข้าเล่นได้ผมว่าตอนนี้ โอ อาร์ เนี่ยยังเสี่ยงที่จะพักตัวลงต่อ แล้วก็ เอ่อถ้าแนวรับ ถัดไปเนี่ยจะเป็นแนวจิตวิทยาของตัว โอ อาร์ ก็จะอยู่อีกทีที่ สิบ บาทนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบสองจุดสาม ก็เป็น all time low ด้วยอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยดีนะครับ
ครับผมครับมีนักทุนถามเรื่องของหุ้นทรูแหมเป็นอีกตัวหนึ่งที่กำลังฮอตอยู่นะครับ
อืมครับ
ทรู
True เล่นได้ครับ True ผมชอบนะครับ True ก็เป็นหนึ่งหุ้นที่น่าสนใจนะครับก็เอ่อรอราคาย่อตัวลงมาก็ซื้อได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ไม่น่ากังวลอะไรเท่าไหร่นะครับ
ครับครับ อืม อืม ครับครับ
ก็แนวรับรอบนี้จะอยู่ที่แถวบริเวณ สิบจุดห้า นะครับสำหรับการซื้อเล่นรอบเก็งกำไรในครั้งนี้นะครับมีโอกาสที่ได้เห็นการเอ่อดีดตัวกลับเพื่อไปทดสอบแนวต้าน
ครับ
สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สิบสองจุดหนึ่ง นะครับก็เล่นได้ครับ
ครับ
True
ดูดูดูแนวโน้มแล้วระหว่างขึ้นกับลงเนี่ยตรงไหนมีเปอร์เซ็นต์มากกว่ากันถ้าถ้าดูจากกราฟตอนนี้
นะครับ โอกาสขึ้นมีมากกว่านะครับสำหรับตัว True นะครับ
อืมครับ ครับอืม
ครับครับมีนักลงทุนถามเข้ามาตัว วาย จี จี ครับผมถ้าเห็นวันนี้ราคาขึ้นไปสูงแล้วก็มีแรงขายลงมาอย่างนี้โค้ชบาสมองยังไงครับในส่วนของเทคนิคครับ
เอ่อคือระยะสั้นเนี่ยโมเมนตัมมันมาดีตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็วันนี้ก็เป็นการตีไฮใหม่ แต่ว่าอย่างที่บอกเลยครับ คือวันนี้มันมีแรงขาย ลงมาในระหว่างวัน แม้ว่าจะยืนในแดนบวกได้ แต่ว่าจะเห็นได้ว่ามันลดช่วงบวกลงมาค่อนข้างเยอะ ทำให้แท่งเทียนเนี่ยเป็นรูปแบบ Shooting Star ดังนั้นเนี่ยผมขอ รอดูแนว gap แล้วกันให้เป็นแนว gap เป็นจุดตัดสินใจในรอบนี้ในระยะสั้น มันทิ้ง gap ไว้ที่ แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสอง สตางค์นะครับ คืออย่าหลุดอย่าลงมาปิด gap ตรงนี้ ถ้าปิด gap ตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ย มันจะเป็นการจบรอบการเด้งนะครับ แล้วก็เข้าสู่รอบการพักตัวทันที แต่ถ้ายังยืน gap ตรงนี้ได้ ก็ยังมีลุ้นที่จะได้เห็นการฟื้นตัวขึ้นต่อนะครับ
ครับครับครับ
อืมครับ ครับมีนักลงทุนถามเข้ามาตัว บี เอส นะครับผมแล้วก็ Centel เอา บี เอส ก่อนครับ
เอ่อสำหรับบำรุงราษฎร์เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ คือระยะสั้นโหลด สองร้อย บาทลงมา ก็มีโอกาสที่จะลงกลับไป test low เดิมแถวแถวบริเวณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ ตรงนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น low ของรอบล่าสุดที่มันเคยทำไว้เมื่อช่วงวันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวานะครับ ผมมองว่ามันอยู่ในช่วงการอ่อนตัว เดี๋ยว อาจจะต้องรอดูการพักตัวของตัวบำรุงราษฎร์ไปก่อนในช่วงนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นเนี่ยผมอยากให้รอมันทำโลใหม่หรือว่ารอให้มันสร้างฐาน ให้ให้เรียบร้อยแล้วเข้าไปเล่นหรือว่ารอกลับมายืนสองร้อยบาทก็ยังไม่สายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่า เอ่อให้น้ำหนักเป็นลบนะครับ ไม่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ
ครับแล้วตัว Centel อะครับผม
เซนเทลเนี่ยลงมาตุดจุดตัดสินใจ เอ่อแนวรับ เอ่อสุดท้ายของรอบสั้นแล้วนะครับ หลุดหลุดไม่ได้นะครับ หลุดไม่ได้ ถ้าหลุดต้องชะลอการลงทุนทันที คือบริเวณ สามสิบสอง บาทนะครับ สามสิบสอง บาทตรงนี้เนี่ยมันเป็นฐานโลเดิมนะครับ รอบก่อนหน้านะครับ ไม่ควรหลุดนะครับ ถ้าหลุดเนี่ยก็จะเป็นการตอกย้ำทิศทางเชิงลบ แล้วก็เปิดดาวไซด์ในการพักตัวลงต่อทันที ดังนั้นเนี่ย ตัว Centel เนี่ยผมมองว่า ถ้าจะเก็งกำไรก็มี stop loss ด้วยนะ เพราะโอกาสการหลุดตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เพราะว่ามันแนวโน้มมันยังเป็นลักษณะการพักอ่อนตัวพักฐานอยู่นะครับ ใครรับความเสี่ยงได้สูงตรงนี้ได้ แต่มี stop loss ด้วยนะ หลุด สามสิบสอง เลิกเล่น ส่วนใครรับความเสี่ยงได้ต่ำ ผมแนะนำไปรอ สามสิบ บาทนะครับ สามสิบ บาทจะปลอดภัยมากกว่านะครับ
ครับ
ครับผมครับ
ครับ
มีเนี่ยนักลงทุนบอก global เนี่ยลงมา สิบสามจุดสามศูนย์ บาทเนี่ย แล้วก็วิ่งวิ่งกลับไป สิบหก บาทเหรอทุกครั้งเลย หรือหรือยังไงครับเดี๋ยวคนบาสดูหน่อยครับ เวลาเวลาเวลาลงมา
เอ่อ
เวลา
อ๋อรอบรอบล่าสุดลงมา
ใช่ครับ
สิบสาม บาทแล้วกลับไป สิบหก บาทรอบนี้จะกลับขึ้นไปได้หรือเปล่าครับ
มีมีโอกาสเหมือนกันครับ
อืม
ถ้าถ้ามัน ต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันวิ่งเป็นไซเคิลนะครับคือมีรอบในการแกว่งตัวของมัน
อืม ครับ
ตอนนี้ยังอยู่ในรอบของการพักตัวใช่ครับ อย่างที่บอกเลยคือนักลงทุนบอกเลย มันจะลงมาแถว สิบสาม นะครับ หรือว่ารอบรอบที่แล้วมันลงมา ทำโลแถว สิบสองจุดห้า นะครับ รอบนี้เนี่ยก็เดี๋ยวรอดูนะครับ คือไม่ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวรอมันหักหัวกลับ รอมันกลับตัว นั่นแหละค่อยเข้าไปเล่นนะ เพราะว่าหุ้น global ตัวนี้ก็มันวิ่งเป็นรอบนะ เวลาลงก็จะลงต่อเนื่อง เวลาขึ้นก็จะขึ้นต่อเนื่อง ถ้าเก็บรอบของมันดีๆเนี่ย ผมว่าทำกำไรได้ ตอนนี้รอบของมันยังอยู่ในการพักตัวลงอยู่
อืม
ยกเว้นผ่าน สิบสี่ บาทเมื่อไหร่เนี่ย รอบการขึ้นจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับอืม
ครับ ครับมีคุณมดอ่าถามเข้ามาตัวคิดนะครับผมถัวได้ไหมแต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ครับถ้าเราดูเทคนิคอ่ามองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นต่อไหมครับ
เอ่อคิสเนี่ยปิดแกปเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับที่บริเวณ
อืม
สี่จุดสี่สี่ นะครับ เอ่อไม่ใช่จังหวะถัวแล้วครับ จังหวะถัวมันมันต้องรอจงเป็นจังหวะที่ราคาอ่อนตัวลงมานะครับ ตอนนี้เป็นจังหวะเล่นตามโมเมนตัมมากกว่านะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าเทรนด์ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ในในรอบสั้นนะครับ มีโอกาสที่ได้เห็นการเอ่อแกว่งตัวขึ้นต่อนะครับ วางแนวต้านถัดไปนะครับ สี่จุดหกสี่ แล้วก็อีกทีที่ สี่จุดแปดสอง นะครับ ก็มีโอกาสที่ได้เห็นการขึ้นทำไฮใหม่ในรอบสั้น แต่ว่าก็เอ่อต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างผันผวน ถ้าเห็นแรงขายมาเมื่อไหร่อาจจะต้องรีบหนีออกไปทันทีนะครับ
ครับมีเนี่ยคุณคุณบุญยลิศนะครับเขาก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของ
อืมครับ
PR9 แต่เมื่อตอนต้นรายการก็โคบาสแนะนำไปแล้วนะครับเรื่องของ
อืม ครับ
PR9 ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ วันนี้หุ้นแนะนำของผมครับ
นะครับนะครับ นะครับก็ก็สามารถที่จะเข้าไปลงทุนได้นะครับแล้วก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นคิสด้วยนะครับ เค ไอ เอส เอส สามารถที่จะถัวได้หรือเปล่าแต่เขาไม่ได้เขียนมาว่าต้นทุนเขาอยู่ที่เท่าไหร่ด้วยนะครับผมฮะ
เอาเมื่อกี้ ครับเมื่อกี้คุณโค้ชบาสก็ตอบไปแล้วครับ
คิส อ๋อบอกไปแล้วใช่ไหมครับอ๋อขอโทษขอโทษทีครับอ่าบ้านปูบ้านปูครับครับ
ครับเอาไปบ้านปูแล้วกันนะครับ อ่าบ้านปู
บ้านปูตั้งแต่หลุดเอ่อตอน Panic Sell ลงมานะครับ หลุดระดับ ห้าจุดหก นะ เป็นการทำโลใหม่ของรอบนะครับ ก็เป็นการหลุดเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันด้วย เป็นการทำโลใหม่ เป็น lower low ในทางเทคนิคนะครับ ก็ไม่ดีครับ ไม่ดี บ้านปูเนี่ย เอ่อ ถ้าแนวโน้มเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการเข้าสู่รอบการปรับตัวลงต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ แนวโน้มเป็นขาลงอาจจะมีการเด้งสลับระหว่างทางให้เห็นได้บ้าง แต่ว่าก็มองว่าน่าจะเป็นลักษณะการพักตัวลงต่อ ถ้าตามหลักเนี่ยบ้านปูเนี่ยผมว่ามีโอกาสกลับไปเลขสี่นะครับเพราะว่าแนวโน้มไม่ค่อยดีเลยนะครับ
อืม
ครับแล้วก็มีเรื่องของหุ้นสบายนะครับจะขึ้นต่อหรือเปล่าครับหรือว่าไปสบายแล้ว <laughs> หุ้นสบายครับผม
สบายผมมองว่า มีโอกาสนะครับที่ที่จะได้เห็นการแกว่งตัวขึ้น
อืม
เพราะว่า
ครับครับ
ผมเห็นสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นหลังจากเกิดรูปแบบการกลับตัว
อืม อืม
Double Bottom นะครับที่ฐานบริเวณเอ่อ สี่สิบเอ็ด สตางค์นะสำหรับรอบนี้แล้วก็มีการ break out ขึ้นมาย่อตัว pull back บ้างเล็กน้อย แล้วก็กำลังฟื้นตัวขึ้นต่อนะครับ ก็ระยะสั้นเล่นได้นะครับ มีโอกาสที่จะกลับไปทดสอบแนวต้าน หกสิบหก สตางค์แล้วก็ลุ้นทำไฮใหม่นะครับ ก็เล่นตามรอบได้นะครับสำหรับตัวสบายนะครับ
ครับผมครับ
ครับมีนักลงทุนถามเข้ามาตัวโคโคโค่นะครับขอแนวรับแนวต้านหน่อยครับ
ไทยโคโคนัทเนี่ยแนวต้านสำคัญรอบนี้วางไว้ที่ สิบสองจุดหก นะครับ เป็นด่านแนวต้านสำคัญสำหรับรอบนี้นะครับ ก็เอ่อต้องบอกว่า มันอยู่ในรอบการขึ้น แต่ว่า upside เนี่ยมันเริ่มเหลือน้อยแล้ว ดังนั้นเนี่ย เอ่ออยากให้เล่นจังหวะราคาย่อตัวย่อตัวมารับได้เลยนะครับสำหรับตัวไทโคนัทนะครับ ผมมองแนวรับแถว สิบสอง บาทนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ ถ้าย่อมา สิบสอง บาท แล้วก็เป็น swing trade สั้นๆนะครับ ไปรอขาย สิบสองจุดสี่ สิบสองจุดหก ทำได้ แล้วก็ถ้าภาพใหญ่เบรก สิบสองจุดหก ได้อีกเนี่ย ก็จะเปิด upside ต่อในการขึ้นนะครับ ก็เป็นหุ้นที่ trading ได้นะครับ แต่ว่าเน้นย้ำว่าก็รอจังหวะย่อๆลงมาครับ ผมแนะนำแถวโซน สิบสอง บาทนะครับ
อืมครับ
ครับมามาดูหุ้น เอ วี หน่อยครับคุณบัส
เอ วี เนี่ยเล่นได้เหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ว่าอยากให้ต่อราคา เยอะๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้ตอนนี้อยู่ที่ สองจุดหกศูนย์ นะครับ
ครับ
ผมแนะนำว่าให้เอ่อเก็งกำไรแถวโซน สองจุดห้าศูนย์ นะครับตัวนั้นเนี่ยจะปลอดภัยค่อนข้างมากนะครับเอ
โอ้ อืม
วี ถ้า ถ้ารอบเนี้ย ไม่หลุด เอ่อโลในรอบใหญ่คือ สองจุดสี่หก เนี่ย สามบาทยังมองอยู่นะ ยัง แต่แค่ว่า มันพักลึกไปหน่อยนะครับสำหรับรอบนี้ แต่ก็ยังยังเก็งกำไรได้ครับ แต่ว่าแนะนำว่า รอรอย่อตัว ทำโลใหม่ค่อยเก็งกำไรนะครับ
ครับครับแล้วก็มีเนี่ยคุณ
ครับ
บี อาร์ เขาถามเกี่ยวกับเรื่องของ วี จี ไอ นะครับผมผมเข้าใจว่าเขาน่าจะมีกำไรอยู่แล้วแหละนะครับเห็นบอกว่า อาจจะแบบมีการขายทำกำไรออกไปก่อนสักครึ่งหนึ่งดีหรือเปล่าหรือว่าถือถือยาว
ดีครับ ได้ได้ทั้งสองแบบนะครับคือผมวัดรอบการขึ้นสำหรับตัว
ครับ
บี จี ไอ เนี่ยรอบนี้อยู่ที่ สามจุดหกแปด ตอนนี้มันขึ้นมาใกล้
โอ้ย
ระดับดังกล่าวแล้วนะครับ
ครับ
ก็เริ่มเห็นชะลอการขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับ
อืม
มันเล่นได้หลายหน้านะเพราะว่าเป็นหุ้นที่แนวโน้มดูดีนะครับ
อืม
คือจะแบ่งขายทำอะไรก็ได้ หรือว่าจะ run trend ขึ้นไปต่อก็ได้นะครับในการ
อื ม อืม
run trend รอบนี้ก็ถ้าไม่หลุด สามจุดสี่ ผมก็มองว่ายังไปได้อีกนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบเอ่อซื้อมาด้วยรูปแบบการกลับตัว Double Bottom นะครับ แถว สามบาท สามบาทสิบ เนี่ยนะครับ สองจุดหก สองจุดเจ็ด เนี่ย เอ้ย สามจุดหก ถึง สามจุดเจ็ด เนี่ย ก็ออกได้นะครับ
อืม
แล้ว
ครับ
ครับ
รอย่อตัวเพื่อซื้อใหม่นะครับ
อืม
ครับครับมีถามเข้ามาตัวอีชิครับน่าเก็บไหมครับ
เอ่อแนวรับสำคัญสำหรับตัวอิชินะครับสำคัญมากๆเลยนะครับคือลงมาต้องซื้อ
อืมครับ
นะครับก็คือแถวโซน สิบสี่ บาท แล้วก็ตอนนี้มันอยู่ที่ สิบสี่จุดสาม ดังนั้นเนี่ยการลงมาใกล้ สิบสี่ บาท ผมว่าน่าเก็บน่าสนใจนะครับ ก็บิดรอไว้ได้เลยนะครับแถว
อืม
สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ ก่อน สิบสี่ บาท หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็ถ้าหลุด สิบสี่ บาทเมื่อไหร่ก็ขัดไปได้นะครับสำหรับตัวอิชิตันนะครับ
ครับมีหุ้น
ครับ
มีอีกหุ้นหนึ่งนะครับ ราคาเหมือนจะจะเริ่มมาแม้ว่าสภาพคล่องจะไม่ได้สูงมากคือ เอ เอ็ม ซี นะครับโค้ชบาสมองอย่างไรบ้าง
อืมฟื้นตัวระยะสั้นครับฟื้นตัวระยะสั้นเป็นการเด้งสั้นหลังที่ก่อนหน้าเนี่ยมัน
อ่า ครับอืม
มัน ดิ่งมาค่อนข้างหนักนะครับ ก็ เอ่อเด้งสลับนะครับระหว่างทาง
ครับ
แต่ว่าผมผมยังไม่มองถึงขั้นกลับตัวเป็นขาขึ้นอะไรอย่างนั้น
อืม
แค่ยังมองว่าเป็นการเด้งในขาลงมากกว่านะครับแต่ว่าระยะทางการเด้งมันอาจจะเยอะหน่อย
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันลงมาค่อนข้างแรงนะครับ ก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ สอง บาทถึง สองบาทยี่สิบ นะครับ
อืมครับ
ครับ ครับมีคุณเกียงศักดิ์ถามเข้ามาตัว ที ยู ครับวันนี้เห็นราคาเด้ง อ่าโค้ชบาสบอกยังไงครับ
ดู ที ยู เนี่ยเอ่อ เทรนเริ่มดูค่อนข้างยากแล้วนะครับคือมัน
อืม
วันนี้การเด้งของตัว ที ยู เนี่ยมันทำให้ภาพ เอ่อเริ่มกลับมาเป็นบวกเล็กน้อย ต้องบอกว่าเล็กน้อย เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัว ที ยู เนี่ยมันเป็นลักษณะของการเอ่อพักตัวปรับฐานลงมาต่อเนื่อง แต่ว่าวันนี้เนี่ย เอ่อเริ่มเห็นสัญญาณแรงซื้อกลับเข้ามา แล้วก็มีการยกโลนะครับ ตัว ที ยู เนี่ย ถ้าอยากให้สัญญาณบวกกลับเข้ามาเนี่ย ต้องผ่านระดับ สิบสาม บาท ถามว่าตรงนี้เนี่ยมันมันเริ่มเป็นบวกไหม มันก็เริ่มมีสัญญาณบวก
อืม
นะครับคือ
ครับ
แพทเทิร์น เนี่ยแท่งเทียนเป็นรูปแบบเขาเรียกว่าเป็น Morning Star นะครับ คือเป็นก็เป็นรูปแบบเชิงบวกในทางเทคนิคนะครับ ก็ เอ่อเก็งกำไรระยะสั้นได้ ส่วนรอบหลักก็รอผ่าน สิบสาม บาทนะครับ
ครับอีกตัวหนึ่ง เอส ที เอ ครับผมมองเทคนิคยังไงครับ
เอส ที เอ ไม่ค่อยดีแล้วครับ ไม่ค่อยดีนะครับ คือติดแนวต้าน สิบแปดจุดหนึ่ง นะ วันนี้ก็ขึ้นไปแตะแล้วก็ไม่สามารถยืนได้นะครับ ก็เกิดแรงเทขายใส่ลงมานะครับ ตามรอบนะครับ มีโอกาสที่จะลงไปทดสอบแนวรับด้านล่างคือ สิบเจ็ด บาทนะครับ แล้วก็โอกาสการทำโลใหม่เนี่ยต้องบอกว่ายังมีค่อนข้างสูงด้วย เพราะว่า เอ่อ การ เอ่อ แกว่งตัวรอบนี้ถือว่า จะเห็นได้ว่ามันเริ่มทำไฮต่ำลง ทำโลใหม่อย่างเงี้ย ทิศทางเริ่มไม่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ โอกาสการลงไป สิบเจ็ด บาทเนี่ยมีนะครับ
ครับ
ครับมามาดูหุ้นเครื่องดื่มมาหน่อยนะครับโอสถสภาหรือ โอ เอส พี นะครับตอนบ่ายมีมีแรงกระชากขึ้นมาครับ
โอ เอส พี เนี่ยเป็นลักษณะการเอ่อ
อืม
แกว่งตัว ออกด้านข้างในกรอบ
อืม
กว้างนะครับ กรอบอยู่ที่เรนจ์ ยี่สิบจุดห้า ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ trading ดีนะครับ ก็ หาจังหวะราคา รอจังหวะราคาย่อตัว แท่งแดงๆนั่นแหละจะเป็นจังหวะซื้อ ส่วนวันนี้เนี่ยเด้งมาเขียวๆเนี่ยผมว่าเป็นจังหวะในการ take profit นะครับ ไม่ ไม่ ไม่ไล่นะครับ ตัวนี้มัน มันไม่ใช่
<laughs>
หุ้นที่เป็นการขึ้นแบบโมเมนตัมแข็งๆ มันเป็นลักษณะการแกว่งตัวด้านข้างนั้นเนี่ยให้เล่นตามรอบการแกว่งตัวให้ เอ่อ รอจังหวะแท่งแดงใหญ่ๆมาเนี่ยก็สวนเข้าไปซื้อได้นะครับ ส่วนถ้า rebound มาแรงๆอย่างวันนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นจังหวะขายนะครับ
ครับครับ
ครับ ครับมีหลายคนถามเข้ามาตัว อาร์ เอส นะครับผมโค้ชบาสช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยครับ
คือ อาร์ เอส เนี่ยนะครับ ดูคือมันเพิ่งผ่าน Panic Sell มาเมื่อวานนี้ แล้วก็ วันนี้เนี่ย ลงมาที่ ฟลอร์ ต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ย มันยังไม่เห็นแรงซื้อ ยังไม่เห็นแรงซื้อ
อืม
กลับ
ครับ
นะครับยัง ยังเป็นที่ ฟลอร์ แล้วก็ยังเคลื่อนไหวแบบที่ติด ฟลอร์ อยู่อย่างเงี้ย ผมว่า โอกาสการลงต่อมันยังมีค่อนข้างสูง ยัง ยังไม่ใช่จังหวะสวน
อืม
จังหวะในการสวนเนี่ยคือต้องมีแรงซื้อเข้ามานะครับ คือแบบต้อง
ครับ
ต้องได้เห็นแบบมีแรงซื้อใน ในระยะสั้นเข้ามาพยุงราคา แต่ตอนเนี้ยยังไม่เห็น ดังนั้นเนี่ย ปล่อยให้มัน เอ่อ ลงไปก่อน อาจจะพรุ่งนี้หรือวันถัดไปเนี่ย ถ้า ถ้ามีแรงซื้อมาค่อยเก็งกำไรระยะสั้น สเกล เขาเรียกว่าเป็น scalping สั้นๆ แต่ว่าผมแนะนำว่าตัวเนี้ยความ การเล่นอย่างเงี้ยความเสี่ยงสูงมากนะครับ อาจจะเล่นด้วยเงินลงทุนที่น้อยนะครับเพราะว่าราคาจะผันผวน
อืมครับ
ถามว่าลุ้นเด้งแรงได้ไหม มันลุ้นได้ แต่ว่าต้องจับจังหวะดีๆนะครับ
อืมครับ
ครับ
ครับมีถามเข้ามาตัว ที ที เอ ครับอีกนานไหมครับว่าจะวิ่งนะครับผมถ้าดูเทคนิคแล้วครับ
ผมว่านานเลยครับ ผมว่าใช้ระยะเวลาเลยครับ เพราะว่า
อืม
เอ่อ ตอนนี้เนี่ยเป็นลักษณะการ เอ่อ พักตัวนะครับ แล้วก็ ระยะสั้นเนี่ยแกว่งตัวในกรอบ ห้า บาทถึง ห้าบาทสามสิบห้า การที่ ที ที เอ จะกลับมาวิ่งต่อได้เนี่ยครับ จะกลับในเข้าสู่รอบการฟื้นตัวต่อได้เนี่ย มันต้องผ่านแนวต้าน ห้าจุดสามห้า ให้ได้ ถ้าผ่านแนวต้าน
ครับ
ห้าจุดสามห้า ได้ โอกาสการวิ่งขึ้นไป หก บาทเนี่ยมันจะมี แต่ว่าถ้ายังผ่านไม่ได้นะครับ เอ่อ ผมว่าน่าจะไซด์เวย์แถวนี้ไปก่อน แล้วก็ความเสี่ยงในการหลุด ห้า บาทเนี่ยก็ยังมีด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยยังต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ
ครับ
ครับงั้นขอเดี๋ยวขออีกตัวครับตัวปตทครับเข้าได้ตอนไหนครับ
ปตทผมอยากให้เข้าแถว สามสิบ บาทนะครับตอนนี้เนี่ยเอ่อยังรอไปก่อน
อืม
ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ยังไม่ค่อย เอ่อได้เปรียบสักเท่าไหร่ ถ้าอยากจะได้เปรียบในเรื่องต้นทุนเนี่ย ผมอยากรอไปที่ สามสิบ บาท สามสิบ บาทตรงนั้นเนี่ยจะเป็นโซน downside ที่ค่อนข้างต่ำ แล้วก็เป็นเป็นระดับแนวรับสำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าใครอยากเอ่อเล่นนะครับสะสมนะครับไปรอ สามสิบ บาทนะครับ
อืม
ครับผมได้ครับโค้ชบาสขอบคุณมากนะครับ
ครับได้ครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ